สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่น ในรอบต่อไปกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขันบุคคลทั่วไปกรณีที่ยังไม่ได้เป็นข้าราชการและ สอบคัดเลือกสายงานผู้บริหารท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายต่างๆหรือตำแหน่งรองปลัด ก็สามารถใช้ข้อสอบชุดนี้ไปเป็นแนวทางในการเตรียมตัวสอบได้ สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อ 51 กันเลยนะครับ ข้อ 51 โจทย์ถามว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีของเมืองพัทยาจะตราเป็นกฎหมายตามข้อใด ช้อยมีดังนี้นะครับ กไก่ พระราชบัญญัติขอไข่ พระราชกฤษฎีกา คอควายพระราชกำหนด งองูข้อบัญญัติจอจานเทศบัญญัติ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีของเมืองพัทยาจะต้องตราเป็นกฎหมายตามข้อใด ข้อนี้ถ้าท่านได้ไปอ่านกฎหมาย นะครับในส่วนของพรบระเบียบบริหารราชการ ระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ท่านก็จะสามารถตอบข้อนี้ได้ ข้อนี้เฉลยเลยนะครับ ตอบข้ององูตราเป็นข้อบัญญัตินั่นเองนะครับอธิบายขยายความเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ อธิบายตาม พระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 ในมาตรา 74 บัญญัติว่างบประมาณรายจ่ายประจำปีของเมืองพัทยา ต้องตราเป็นข้อบัญญัติ ในกรณีที่ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีออกไม่ทันปีงบประมาณใหม่ ให้ใช้ข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของปีงบประมาณก่อนนั้นไปพลางก่อน วรรคสอง ในกรณีที่งบประมาณรายจ่ายประจำปี ที่ตั้งไว้ไม่พอสำหรับการใช้จ่ายหรือมีความจำเป็นที่จะต้อง ตั้งรายจ่ายขึ้นใหม่ ระหว่างปีงบประมาณ ให้ตราเป็นข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมนะครับข้อนี้ก็ ข้อ 51 จึงตอบข้ององูนั่นเองนะครับท่านก็ไปอ่าน ในพรบ ระเบียบบริหารราชการเมืองพัทยาพ.ศ. 2542 แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่ 3 พ.ศ. 2562 อยู่ในมาตรา 74 นั่นเองนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับก็คืองบประมาณรายจ่ายประจำปีของเมืองพัทยาจะตราเป็น กฎหมายตามข้อใดก็คือข้อบัญญัตินั่นเอง สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อสอบข้อ 51 ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับท่านจะติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบ ท้องถิ่นในข้อต่อๆไป ท่านสามารถติดตามได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมย์นะครับ มีทั้งหมด 4 Facebook ด้วยกัน ก็คือ Facebook ที่ 1 ก็จะชื่อประพันธ์ เวารัมย์เฉยๆ แล้วก็ Facebook ที่ 2 ก็จะเป็น Facebook ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 2 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 3 ประพันธ์ เวารัมย์ Facebook ที่ 4 แล้วก็ช่องทางเพจก็ชื่อประพันธ์ เวารัมย์ ในช่องทาง YouTube ก็ชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้า ในส่วนของช่องทาง TikTok ก็สามารถติดตามได้เช่นเดียวกันนะครับ ภาษาไทยก็จะเป็นประพันธ์ เวารัมย์ ในส่วนของภาษาอังกฤษก็จะเป็น @ประพันธ์2523 นะครับ @prapun2523 ก็สามารถไปติดตามตามช่องทางที่ได้บอกไปแล้วไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook และก็ช่องทางเพจหรือช่องทาง TikTok ท่านก็สามารถไปติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปเพื่อเตรียมตัวสอบในรอบต่อไปได้ สำหรับวันนี้เราเฉลยข้อ 51 ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ